เอาเลยพี่
เอาครับ เครื่องลดความชื้นนะ การทำงานการเปิดปิดก็คือเราจะเปิดปิดที่สวิตช์ตัวนี้ นะครับ เปิดปิดตัวนี้ก็จะมีโหมด off auto manual โดยปกติการใช้งานเราใช้โหมดที่โหมด auto นะครับ auto เครื่องจะทำงานโดยจับผลของเซ็นเซอร์มาเทียบกับค่า พอเราเปิด auto ปุ๊บที่หน้าจอแสดงผลนะครับ หน้าจอแสดงผล เครื่องจะแสดงสถานะการทำงาน running ก็คือเริ่มทำงาน โหมดก็คือโหมด auto ที่เราเปิดเมื่อกี้แล้วก็มี alarm หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะขึ้น no alarm นะครับ ก็จะมีในส่วนของค่าเซ็นเซอร์ที่อ่านได้ก็คือเซ็นเซอร์ความชื้นสัมผัสนะครับ ข้างล่างสุดเป็น อุณหภูมินะครับ ซึ่งตัวนี้อ่านมาจากเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งอยู่ในห้องนะครับ ส่วนตรงกลางเป็นความชื้นสัมบูรณ์ ไฟ status การทำงานสีแดง หมายถึงว่าตัวมอเตอร์ทำงานนะครับ ฝั่งนี้ตัวมอเตอร์ทำงานตัวเปอร์เซ็นต์การทำงานของฮีเตอร์ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิของฮีเตอร์ด้านในนะครับ และอุณหภูมิของลมทิ้ง นะครับ อันนี้คือหน้าจอการทำงานของตัวเครื่องนะครับ การ setting จะเห็นว่าตอนนี้เรา set point อยู่ที่ 50% RH แต่เซ็นเซอร์จับได้อยู่ประมาณ 48 เพราะฉะนั้นเครื่องจะค่อยๆหรี่การทำงานลงนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้ค่ามันต่ำกว่านี้นะครับ ไปที่ setting นะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนค่า setting ได้ set point ตรงนี้ ตอนนี้ 50 ผมยกตัวอย่างผมเปลี่ยนไปที่ 40 นะครับ พอเราเปลี่ยนตรงนี้ค่า set point ตรงนี้จะเปลี่ยนตามนะครับ เรากลับไปดูที่หน้าจอที่หน้าแรกจะเห็นว่าตอนนี้ฮีเตอร์เร่งการทำงานไปที่ 100%นะครับ เพื่อให้ตัวค่าความชื้นตรงนี้ได้ตามค่า set point ที่เราต้องการ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชื้นในห้องด้วยนะครับ โอเค ถ้าเครื่องมี alarm เราสามารถเข้ามาดูที่หน้า alarm ตรงนี้ได้ จะมีรายละเอียดวันที่เวลาแล้วก็รายละเอียดว่า alarm อะไรนะครับ ถ้าเครื่องมี alarm ปุ๊บเราก็ต้องไปเปิดเครื่องดูพวก circuit breaker ต่างๆ ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาก่อนที่จะมา reset ส่วนตัวเทรนตัวนี้ก็คือจะบอกค่า นะครับ เป็นกราฟของเซนเซอร์ที่อ่านได้ในห้องแค่นั้นเอง นะครับ ก็จะมีในส่วนของความชื้นสัมพัทธ์เส้นสีน้ำเงินกับความชื้นสัมบูรณ์เส้นสีแดงนะครับผม นี่หลักๆนะครับ ส่วนหน้าจอเล็กอันนี้เป็นหน้าจอ การตั้งค่านะครับ โดยทั่วไป ในนี้จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าโดยปกติจะเข้าถึงโดย engineer ของทางบริษัทนะครับ แต่หลักๆเราสามารถกดปุ่มนี้นะครับ กดไปกดมาจะเป็นเปลี่ยนหน้า Main Index กับหน้า Start Page ได้นะครับ หน้า Start Page แสดงความชื้น เหมือนกันนะครับกับด้านบนนะครับ แสดงความชื้น Humidity นะครับ แล้วก็ Set Point แล้วก็อุณหภูมินะครับ ตัวที่เราสามารถตั้งได้ก็คือในส่วนของตัว Process Fan Set Point ตัวนี้จะเป็นการ เร่งเปอร์เซ็นต์ของตัวมอเตอร์นะครับ ให้ทำงานมากขึ้น
ตัวมอเตอร์พัดลม
ใช่ มอเตอร์พัดลมให้ทำงานมากขึ้นหรือลดลงได้ เวลาเราเข้าไปการที่เราจะเข้าไป set up เราต้องกดปุ่ม ขวาล่างค้างไว้ นะครับ แล้วก็ login ใส่ password 14 ตัว เราถึงจะสามารถจะ ตั้งค่าได้ พอหลังจากเข้าไปตั้งค่าเรากด enter enter เข้าไปแล้วสามารถจะเปลี่ยนค่าตามที่เราต้องการได้ นะครับ อื่นๆก็จะเป็นในส่วนเช่นเดียวกับหน้าจอบนนะครับ แต่เป็นรายละเอียดเฉยๆ ส่วนหน้าอื่นๆที่จะเข้าเนี่ย เราสามารถเข้าไปดูได้ แต่จะไม่สามารถ ไปตั้งค่าได้ เนื่องจากว่าเป็นค่า ของทาง engineer ส่วนใหญ่จะมาตั้งค่านะครับ แต่เราสามารถกดเข้าไปดูได้ เช่น ตอนนี้พัดลมทำงานหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ แนะนำให้ ใช้เวลาควบคุมก็คือใช้หน้าจอบนดีกว่า ในการควบคุมจะสะดวกกว่าไม่สับสน นะครับ
ส่วนอุปกรณ์
โอเค การเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับ การ maintenance filter จะมี 3 ชุด นะครับ 1 2 แล้วก็ฝั่งนี้ 3 นะครับ เปลี่ยนฟิลเตอร์ ตัวนี้เป็น pre filter ด้าน process นะครับ เปลี่ยนฟิลเตอร์พอเราเปิด เราสามารถเปิดฝาออกมาแล้วดึงออกมาได้เลย นะครับ ตัวนี้เป็น pre filter อาจจะเอาไปทำความสะอาด แล้วก็กลับมาใส่ใหม่ได้นะครับ พอทำความสะอาดมาเสร็จก็สไลด์กลับเข้าไป แล้วก็ล็อกเหมือนเดิมนะครับ medium filter คลายน็อตสองตัว นะครับ คลายน็อตสองตัว แล้วก็เปิดฝาออกมานะครับ เปิดฝาออกมาแล้วใช้นิ้วหรือใช้ ไขควง ดึงดึงออกมานะครับ ก็จะได้มี medium filter ที่สามารถเอาไปทำความสะอาดหรือเปลี่ยนได้ แนะนำ medium ให้เปลี่ยนนะครับ ถ้ามันตัน ครับ พอเปลี่ยนเสร็จก็ปิดเข้าไปปิดฝาให้สนิท นะครับ ใส่น็อตเข้าไปแล้วขันให้แน่นนะครับ อย่าให้มีอากาศเล็ดลอดเข้า
คือเราก็จะไม่ได้เพราะว่าจะเป็น
React Filter นะครับ เป็น Pre Filter ฝั่ง Reactivation ก็คือตัวนี้ การเปลี่ยนก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับคลายน็อตสองตัวดึงสไลด์ออกมา แล้วก็เปลี่ยนทำความสะอาด เปลี่ยน ตรงนี้เป็นตัว low volt นะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในการควบคุมมอเตอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็น circuit breaker ใช้คุมฮีเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้คุมมอเตอร์ react คุม drive มอเตอร์ คุม process นะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ถ้าเกิดตัวเครื่องมีปัญหาใดๆนะครับ ตัว controller จะสั่งทริปพวกนี้นะครับ เวลาเราเครื่องขึ้น alarm นะครับ เราไปดูแล้วเราต้องลงมาวิเคราะห์พวกนี้ว่ามีเบรกเกอร์ตัวไหนทริปแล้วก็ตรวจเช็คแล้วก็แก้ไข alarm นะครับ ก่อนที่เราจะสามารถ run เครื่องได้ต่อไปครับ